โรคแพนิคมันเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกกลัวใจสั่นได้ยินเสียงรถเสียงอะไรก็กลัว ไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าเจอสังคมอะไรมากมาย อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเองอะค่ะเครียดเยอะๆมันก็จะขึ้นมา เป็นแล้วก็มันควบคุมตัวเองไม่ได้ออกจากงานเลยแล้วก็ร้องไห้น่ะ เหมือนสมองมันอันนี้คิดอะไรไม่ออกเลยอะค่ะกลัวกลัวว่าเราเป็นอะไรตอนนี้ทานมา5กระปุกแล้ว
ถึง อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ปอจากวันนั้นกับ
ก็ไปทำงานได้ปกติเจอผู้คนอะไรก็ปกติ ทรมานมากเลยโรคแบบนี้ใครที่มีอาการแพนิคนะคะแนะนำเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่แถวบางแคค่ะอยู่กับลูกค้านะคะก็เคสนี้นะคะใครที่มีอาการวิตกกังวลนะคะหรือว่าที่ตอนนี้เรารู้กันนะคะในเรื่องของโรคแพนิค
ค่ะ ค่ะ ใช่
หยุดฟังเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่ามีอาการอย่างไรบ้างและเมื่อทานตัว Balance Ucore อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อ ชื่อคุณปอค่ะอันนี้ทำอาชีพขายออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะพี่ปอค่ะก่อนที่จะมาเจอ Balance Ucore ค่ะเรามีอาการของโรคแพนิคมันเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกกลัวใจสั่นได้ยินเสียงรถเสียงอะไรก็กลัวค่ะแล้วไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าเจอสังคมอะไรมากมาย
อันนี้เราเป็นอาการมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ เป็นมาประมาณสักประมาณได้เกือบจะ2-3 ปีแล้วค่ะ
มันมีปมหรืออะไรไหมคะหรือว่าอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเองเลยคะ
อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นมาเองอะค่ะเครียดเยอะๆมันก็จะขึ้นมายังไงประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะช่วงใหม่ๆช่วงแรกๆที่พี่ปอเป็นอะค่ะรู้ตัวไหมว่ามันคือแพนิคหรือว่า
อ๋อ ไม่รู้ตอนนั้นนะคะมา search ดูในกูเกิล
ค่ะแล้วพี่ปอได้มีการไปพบคุณหมอไหมคะเพื่อปรึกษา
พบค่ะปรึกษาเขาก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับโรคนี้อะค่ะ
ค่ะไปกับโรคแพนิคนะคะเดี๋ยวให้พี่ปอเล่าหน่อยว่ามันมีเหตุการณ์แบบอะไรหนักๆบ้างไหมตอนที่
หนักๆก็เคยเจอแบบไปหาเพื่อนเข้าสังคมอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นแล้วก็มันควบคุมตัวเองไม่ได้ออกจากงานเลยแล้วก็ร้องไห้น่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
โรคแพนิค ค่ะ ควบคุมตัวเองไม่ได้คือมันจะเป็นยังไงคะพี่ปอ
เหมือนสมองมันอันนี้คิดอะไรไม่ออกเลยอะค่ะกลัวกลัวว่าเราเป็นอะไร
ถึงขนาดไปเจอเพื่อนสนิทก็ยังมีอาการนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะก็คือกลัว
การขับรถเป็นยังไงบ้างคะพี่ปอขับได้ไหม
ขับรถก็ไปเวลาเป็นแล้วก็จะจอดรถพักกลัวมันจะล้มไปต่อไม่ได้อะค่ะใช่
ขับไปต่อไม่ได้ คืออาการนี้มันบอกไม่ได้เนาะพี่ปอว่ามันจะขึ้นมาตอนไหนเกิดขึ้นตอนไหน
ใช่ประมาณเนี้ยค่ะมันก็แบบกังวลอยู่อย่างเงี้ย
นะคะ ถึงขั้นต้องออกจากงานเลย
ใช่ กลัวไง
ค่ะถามถึงสภาพจิตใจตอนนั้นหน่อยก่อนที่เราจะมาเจอ Balance Ucore มันสภาพจิตใจมันเป็นยังไงบ้างที่เราต้องอยู่กับความแพนิคความวิตกกังวลความกลัวของเราตลอดเวลา
ตอนนั้นความรู้สึกแบบเครียดแล้วก็ผอมซูบมันแบบว่าคิดมาก
คุณหมอได้ให้วิธีการรักษาอะไรมาไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก็ออกกำลังกายแล้วก็นั่งสมาธิอะไรพวกเนี้ย
แล้วพี่ปอได้ทำตามที่คุณหมอ
ทำตามก็ดีขึ้นอยู่นิดนึง
แล้วมีการทานยา
ทานยาก็แบบพวกแบบประสาทอะไรพวกนี้ค่ะให้เรากินถ้ามันไม่ได้กินมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมอะค่ะประมาณเนี้ยเหมือนมันเป็นยาระงับ
ค่ะ พี่ปอคะตอนที่เรามีอาการแพนิคเนี่ยเรื่องการหลับนอนของเรามัน
ตอนเป็นแพนิค
เป็นยังไงบ้างไหม
ตอนเป็นแพนิคนอนไม่หลับเลยค่ะ
ขนาดจะนอนมันก็ยังวิตกกังวลเหรอ
มันแบบ วิตกกังวลใช่มันจะเป็นอยู่อย่างเนี้ย
คือมันจะรู้สึกว่าใครจะ
รู้สึกว่าวิววิวแบบเป็นอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ทำให้เรานอนหลับไม่เต็มอิ่ม
นอนหลับไม่เต็มอิ่มจะโทรมเรื่องพวกเนี้ย
ที่พี่ปอบอกว่าน้ำหนักลดลงไปเยอะเลย
ใช่ลดลงไปเยอะ
พอทานตัว Balance U Core ก็คือตอนนี้เราสามารถนอนหลับได้ดีขึ้น
มันนอนหลับได้ดีขึ้น
ทีนี้มันถึงจุดไหนแล้วที่พี่ปอต้องหาอาหารเสริมและหาตัวช่วยแล้ว
เครียดมากแล้วก็ search ดูใน Google มาเจอตัวเนี้ยแล้วก็สั่งมากินแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ขึ้นมา
ครั้งแรกพี่ปอสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อน
นั่นแหละ ครั้งแรก สั่งมา3กระปุก
ประมาณกี่เม็ดแรกคะที่พี่ปอรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นฉันรู้สึก fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานไปรู้สึกประมาณ10 กว่าวันรู้สึกว่าใช่มันแบบว่ามันไม่ขึ้นมาเลย
10 กว่าวัน คือปกติเนี่ยมันจะขึ้นมาเกือบทุกวัน
ขึ้นมาเกือบทุกวันเวลานั่งรถไปมอไซค์อะไรประมาณเนี้ยขับไวๆมันก็จะเป็น
แต่อันนี้ก็คืออาการแบบทิ้งห่างไปเลย
เนี่ย ใช่อันเนี้ยมันห่างนานมากไม่ได้เป็น
นะคะ พี่ปอมีการทานตอนไหนบ้างนะคะ
ทานประมาณช่วงกินข้าวเสร็จตอนเย็นๆนะคะ2 เม็ด
พี่ปอเนี่ยเป็นคนที่เปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วปะคะ
ปกติก็เปิดใจพวกทานอาหารเสริมแต่มันก็ไม่ดีขึ้นทานมาหลายตัวค่ะ
อ๋อก่อนหน้านี้คือมีการหาอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่อ
ใช่เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย <laughs> ใช่แต่มันก็ไม่ได้ผลมันต้องมีสักแบรนด์คิดอยู่
งแพนิคนะ สักแบรนด์แหละ แล้วก็มาจบที่ตัว
ใช่
Balance U Core นะคะภายใน 10 วันตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะ
ใช่ยูคอ ตอนนี้ทานมา5 กระปุกแล้ว
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ปอจากวันนั้นกับ
ก็ไปทำงานได้ปกติเจอผู้คนอะไรก็ปกติ
ก็สามารถใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตเนี่ย้
ได อยากให้พี่ปอช่วยฝากนะคะเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาให้พี่
ใช่ใครที่มีอาการแพนิคนะคะแนะนำเลยค่ะประสบการณ์ที่เป็นมาก่อนทรมานมากเลยโรคแบบนี้แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะคือลูกค้าจริงๆนะคะถ้าใครถามว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
ทรมานมากไม่ได้เป็นหน้าม้านะอันนี้เรื่องจริงประสบการณ์
เต็ม10 คะแนนพี่ปอให้ Balance U Core กี่คะแนนดีคะ
ให้ไป100เลยค่ะ
โอ้นะคะขอบคุณพี่ปอมากนะคะที่ไว้ใจให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
Balance U Core ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอา
ค่ะ
Balance U Core นะคะมามอบให้พี่ปออีก3กระปุกนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปนานๆนะคะใครนะคะที่มีอาการแพนิคหรือคนที่คุณรักคนรอบข้างนะคะมีอาการแพนิควิตกกังวลนะคะก็สามารถสั่งซื้อ
ค่ะ ได้
Balance U Core นะคะไปดูแลสุขภาพได้นะตัวแทนทั่วประเทศฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาแนะนำมาเป็นทางออกให้กับคุณนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่
ใช่
Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้นะคะชิวและพี่ปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ